พี่น้อง
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็นฮานอยพอลี่เนาะค่ะชุดร่วมชุดเจาะ ก็ถือว่าเขาดีสุดยอดอีหลีเนาะค่ะบ่ว่าสิว่าเลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่ ผู้ใดลงทุนก็สิบ่ผิดหวังค่ะ บ่ขาดทุนจักมื้อเนาะค่ะเขาดีเขาดีเขาดีอยู่ซุมื้อ บ่หลุด มื้อบ่เข้าก็สองน้อยสามน้อยไปอยู่เนาะ ตามเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นน่ะเข้าแทบทุกน้อยเนาะค่ะมื้อใดก็ได้ มื้อนี้ก็สิมาตามต่ออีกว่าเพิ่นได้ตัวใดมื้อ มีเข้าหยังแหน่มื้อวานนี่ก็มีหลักฐานโชว์ให้เบิ่งของมื้อวานเนาะ อากาศหนาวลมโกกคักบ้านอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ ลมคักลมแหน่ค่ะ
ผู้ใดสังเกตซอยบ่น้อว่าเลขวิ่ง มันเป็นเลขอยู่หลักใด
โชว์ของมื้อวาน
ตามสังเกตอยู่เดี๋ยวนี้เลขวิ่งเลขเด่นที่ว่านี่ มันสิเป็นอยู่หลักหน่วยเด้นี่ มันสิเป็นอยู่หลักหน่วย ครับมาเบิ่งของชุดไอ้ ชุดรวมบ่ได้เบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งแต่ชุด ไอ้เจาะเฉพาะน้อยครับ นี่เขาไหนบอกกันนะ
มีเข้า
เบิ่งวงบ่เบิ่งวงเด้
ลาวสตาร์เข้า 34ลาวสตาร์เข้า34แล้วก็
เด้ไม้บรรทัด
ปกติเข้าสามตัวแตก ยับลงอีกจักหน่อยเด้อ ปกติเข้าสามตัวแตก793แล้วก็ สองตัวบนสองตัวล่าง83สิ
แม่นๆ
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวแตกค่ะ แล้วก็เลขเด่นเพิ่นลาวสตาร์เขาเด่น4เฉพาะจิตเขาเด่น2กาชาดเขาเด่น4พิเศษเขาเด่น4ปกติเขาเด่น7ค่ะเขาแทบทุกน้อยแปะทุกน้อยเนาะค่ะเลขเด่นเลขวิ่งค่ะ
ตามสังเกตเบิ่งมันสิเป็นจั่งซี้เลยครับสิเป็น ไอ้เลขเด่นนี่สิมาอยู่อันทางด้านหลังตลอดแสดงว่า เด่นนี่สิเป็นเด่นหลักหน่วยครับ สังเกตเบิ่งแล้วเด่นสิเป็นเด่นหลักหน่วย ถ้าเฮาเอาเลขเด่นไปเฮาลองเล่นเบิ่งใส่อันหาอีกตัวหนึ่งเป็น
ยับลงอีกจักหน่อย
หาอีกตัวหนึ่งเป็นหลักสิบ
ยับลงนิดนึงพอเดี๋ยว
หาอีกตัวหนึ่งเป็นหลักสิบคือสิได้การอยู่ อันเด่นอันนี้คิดว่าแม่นเลขหน่วย เดี๋ยวค่อยสังเกตไปสิรู้ดอกว่ามัน สิเป็นอยู่หลักใดกันแท้ ครับ เป็นอยู่หลักหน่วยเหรอเบิ่ง หลักหน่วยเฮาก็หาเอาหลักสิบมาใส่
อันใดนักหน่วย เลขวิ่ง
เลขเด่น เด่นตัวหน้านี่สิเป็นหลักหน่วยหมด เด่นตัวหลังนี่สิเป็น หลักไอ้ สิบ คิดว่า เด่นตัวหน้านี่เป็นหลักหน่วยเด่นตัวหลังเป็นหลักสิบสังเกตหลายมื้อแล้ว
เอาเบิ่งของมือนี่ ของวันที่
สังเกตหลายมื้อแล้วมึงสังเกตมื้อนี้มันออกแต่ข้างหน้านี่เป็นหลักหน่วยหมดเลย
11 หมายเลขวิ่งนั่น
แม่นมันนี่เป็นหลักหน่วยเฮาหาเลขหลัก10มาใส่ หรือว่าท่านอาจารย์ท่านใดเพิ่นให้10แม่นๆเด่นๆมานี่ก็เฮาก็มีสิทธิ์
โอ้สังเกตเบิ่งที่ว่าเลขวิ่งมันอยู่หลักหน่วยหลักตัวแรกเลย
ตัวแรกนี่สิเป็นหลักหน่วย
เพราะว่า
ตัวหลังนี่สิเป็นหลักสิบ
เราสิจับใส่จั่งใดจั่งสิจับถูก
ฮะ เฮาก็หาอีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่า จังนี้บ่ละ8เฮาก็ไล่ตั้งแต่81โอ้87เฮาไล่87 88 89ก็พอ เฮาต่ำกว่าแต้มหนึ่ง
ก็แล้วแต่ FC สิมัก ไล่ไป
บ่ถ้าสมมุติว่าให้เพิ่นได้รู้ไว้ว่ามันเป็น เลขเด่นนี่ตัวหน้านี่ มันสิเป็นอยู่หลักหน่วย เลขเด่นตัวข้างหลังนี่สิเป็นอยู่เป็นหลักสิบ นี่เพิ่นพอสิจักหน่อยเพิ่นสิเข้าใจแล้วล่ะ
เอาโชว์ของมื้อนี้
เดี๋ยวเบิ่งของมื้อนี้ครับ สังเกตซอยกันเด้อครับเด้อ คิดว่าก็เฮ็ดให้ซุมื้อแนวทางแต่ว่าเฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งว่า มันหลักหน่วยหลักสิบนี่เด่นนี่มันสิอยู่อันใดแท้มื้อนี้เห็นแน่ชัดเลยมื้อนี้
เบิ่งของวันที่ 11
มื้อของวันที่10นี่เห็นแน่ชัดเลยว่า มันออกแต่ข้างหน้านี่เป็น หลักหน่วยหมด ก็แสดงว่าคันมันเป็นหลักสิบก็สิน้อยที่สุดน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากมันสิเป็นหลักหน่วยเลย
มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งของวันที่11ชุดรวมชุดเจาะเนาะ ว่าเพิ่นได้ตัวใด เลขเด่นเป็นตัวใดจับคู่เป็นตัวใด
อ้าว อันนี้ลืมใส่เด่นตัวนี้เดี๋ยวใส่กัน
โอ้ยลม บรรยากาศลมพักหน้าแตกเบิดแล้ว
อีกเด่นตัวหนึ่งลืมใส่เด้อ
สำหรับผู้ดาวเป็นก็สิอาบน้ำยากเนาะลมโกกห้อยๆแต่ลมซุมื้อเลยล่ะ ค่ะเพิ่นกำลังหนีบกระดาษอยู่เด้อค่ะรอจักหน่อย เพิ่นหนีบกระดาษอยู่มันโชว์เลขบ่ได้มันลม
ครับมาเบิ่งชุดรวมของวันที่11ครับ
ก็มีลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด8536เนาะค่ะ จับคู่38 65 35 68 พิเศษปกติ VIP 9725 จับคู่29 57 27 59เบิ้ล77 55เนาะค่ะ ค่ะ ตามนี้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ มื้อใดมีลาวมาสามารถออกลาวสองชุดเนี่ยมื้อนี้บ่ทันแม่นลาวมื้ออื่นเนาะค่ะ
ครับมือ อื่นครับส่วนมากมันสิเป็นแถวบนละออกลาวสตาร์
มื้ออื่น ค่ะ ระวังไปลาวชุดรวม ไปทุกเทื่อเลย สังเกตแล้วผู้ใด ซื้อตามนี้คงจะมีโชคตลอดค่ะ
คันพ่อใหญ่ลี่สิอั่น คันพ่อใหญ่ลี่สิใส่สี่ตัวให้มันก็ คือจั่งเป็นหลายอย่างอากลากโพดก็เลยแนะนำไปทางอันนี้เลยดีกว่า
เอา
แนะนำไปทางไอ้
ชุดเจาะบัดนี้
ชุดรวมของอันนี้
โอ
เบิ่งชุดจ้อครับ
ชุดเจาะกะอัน แล้วนี่เป็นชุดจับเองค่ะเพื่อเป็นสีงอๆดุงๆข้างใต้ FC บ้านอีหยังก็
งอตรงไหนนี่ที่
FC ว่าที่หนีบกระดาษหนีบสึกตัวเลขบ่เขาคอมเมนต์มาว่า
แม่นมันลางเที่ยมันก็ถูกตัวเลขเฮาเซาหนีบแล้วหม้องนั้น เฮาเซาหนีบฝั่งนี้แล้ว
ค่ะมันโชว์เลขบ่ได้มันล่มเนาะค่ะ
เซาหนีบฝั่งนั้นแล้วฝั่งนั้นมันอยาก
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะอันนี้เป็นชุด
ครับ
เป็นอีกจักหน่อยมันก็เป็นดงๆอันนี้เป็น บ่ค่อยเห็นไหมมันบ่พื้อตรงๆสิไหมอันนี้เหยียดๆจังซี่ไหม
ใส่เหยียดนี่
เวลาจับมันโป่งขึ้นจังซี่ไหม
หรือวางซั่นนี่
เออจังซั่นได้อันนี้เป็นชุดจับเองเนาะค่ะสีแดงๆทั้ง อันนี้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งอยู่แถวนี้มีดาวเนาะค่ะ ก็เป็นน้อยไผน้อยมันอยู่ค่ะมันจับคู่ให้ ขึ้นอีกนิดนึง โชว์เลขเนาะนี่จักหน่อยนะคะโชว์จากโชว์ยากจักหน่อยล่มโกก แล้วก็นั่นโชว์
เบิ่งว่ามันเต็มจอบ่เบิ่งเร็วๆ
เต็มจอโชว์โดนกับว่าได้มันล่มโกกแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เบิ่งก่อนเต็มจอบ่เบิ่งก่อน
เต็มอยู่แคปหน้าจอไว้เราไปซูมเบิ่งเพราะว่ามันโชว์โดนบ่ได้มันล่มโกกค่ะ ก็เป็นชุดจับเองสีแดงๆทางนี้ แถบนี้ก็เป็นเลขเด่นเลขวิ่งค่ะมักตัวใดก็เอาไปวิ่งไปเด่นได้ค่ะ
บอกเพิ่นแหน่หลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบตัวใด
โอ้ยบ่อธิบายบ่เป็นให้เขาเจ้าเฮ็ดเอา
เอาเว้าโลดตัว
หลักหน่วยบ่ฮู้จักเลข
หลักหน่วยอยู่หน้า
หลักนั้นหลักนี้หรอกค่ะ
หลักหน่วยอยู่หน้า
เว้าโลดผู้ใดอยากเว้า
เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดให้มันถูกต้องว่าหลักหน่วยมันอยู่ไส
เอาคือบ่ใส่มันถูกเนาะ
เออเดี๋ยวมัน
ก็
กำลังหาจุดอยู่นะ
สามารถฝันแบบใดมาเบิ่งในนี้แล้วก็คัดเอาเนาะค่ะเข้ากับความฝันบ่ FC ว่าอันนั้นเกี่ยวกับไปคัดใส่ความฝันเจ้าของ ลงได้ปวดแขนแล้วโชว์โดนบ่ได้เพิ่นปวดแขน ให้ FC เฮงๆปังๆมื้อนี้ก็ได้
สิวางให้ถูกอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นสิวางให้ถูกเป็นหลักสิบหลักหน่วยจั่งซี้นะสิวางให้
มีโชคมีชัยกับฮานอยพอลี่ซื้อตัวใดก็ให้ถูกเมื่อวานนี่3ตัวแตกเนาะค่ะเมื่อวานมื้อนี้ก็ให้แตกอีก3ตัวแตก2ตัวแตก ให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆของวันที่ 11ค่ะ
มื้อวันที่ 10มีผู้โชคดีใน เลขสามตัวบ่น้อ สามตัวแตก
ค่ะ เอาโชว์จักเทื่อล่ะ สองไป
ยัง
เบิดเวลา เอาโชว์อีกจักเทื่อจบแล้ว 9 แล้วนะ 9 นาทีแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ก็มีคลิปหลายคลิปสิได้ฟ้าวไปลงค่ะ อันนี้เป็นชุดรวมค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ หมุนไปทางนั้นบ่ หมุนไปทางชุดใหม่อีก
ครับ อันนี้
แคปหน้าจอไว้ มันโชว์บ่ได้โดน มันล่ม ขึ้นอีกจักหน่อยค่ะ ขึ้นอีก ขึ้นอีกค่ะ ขอให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ มื้อนี้สามตัวแตกคือมื้อวาน สองตัวแตก ให้มีโชคมีชัย ให้เฮงๆ ปังๆ กับฮานอยพ่อลีมื้อนี้ วันที่ 11 ขึ้นอีก ยังบ่เห็นตีนมันอยู่ ของวันที่ 11 ม.ค. 69 ให้โชคๆ หมานๆ กับชุดฮานอยพ่อลีมื้อนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ สวัสดีค่ะ